พี่ต่อนะห้าและหกและเจ็ดและ แปดปล่อยไปข้างหน้า
วันนี้เราเท่าวันแรก อย่างนี้เลย แปลว่าทุกอย่างไปไวมาก เหมือน เหมือนชีวิตแบบว่าใช้ การเร่ง speed คูณสองตลอดเวลาแบบว่าต่อท่าต่อท่าต่อท่าแล้วยังไม่ได้เข้าเพลงเลยต่อท่าต่ออะไรเงี้ย
ชิวชิว โอ้ ก้าวไปเลยค่ะ ฟ้า ซัก
สำหรับหนูเพลงนี้คือไม่ค่อยใช่ตัวหนูเท่าไหร่แบบว่าคือหนูเป็นคนเท่ๆค่ะซึ่งเพลงนี้คือมันต้องแบบเซ็กซี่มีแบบความเป็นผู้หญิงเข้ามาก็เลยแบบไม่ค่อยใช่ทางของหนู
And camera go up ที่ and one จ้าจ้า
วันนี้หนูแบบรับท่าเต้นใช่ไหมคะแล้วหนูแบบมาสายหนูดูตารางผิดแล้วหนูพอหนูมาถึงใช่ปะท่ายากมากหนูแบบหนูถ่ายคลิปไว้หนูก็ อึ้ง คือเหมือนท่ามันยากตรงที่มันจังหวะมันมีบีทเยอะค่ะแล้วแบบด้วยความที่หนูตามมาทีหลังมันต้องมาแบบมาต่อท่ามันก็ยากค่ะแบบต้องมาตามให้ทัน
นี้ในทีมที่น่าเป็นห่วงมี บิวกับมิกิ เป็นห่วงบิวตรงที่ว่าเขาไม่ได้มีพื้นฐานเยอะมากแล้วแบบว่า basic เขายังไม่แน่นเวลาการถ่ายน้ำหนักของท่าแต่ละท่ามัน มันเหมือนมันต้องอิงจากการถ่ายน้ำหนักอะ พอถ้าเราไม่ได้ไปโฟกัสด้านการถ่ายน้ำหนักอะมันก็จะไปท่าอื่นลำบาก
พอตอนนั้นแบบพี่บิวยังเก็บท่าไม่ครบอะค่ะหนูกับพี่เกื้อก็เลยแบบเข้าไปช่วยเก็บท่าให้ค่ะ
แพลช่วยเราเยอะมากแบบว่า เหมือนพอเราไปถามไม่เข้าใจท่าไหนค่ะเราก็จะไปถามแพรว่าเออแพรอย่างนี้มันขยับตรงไหนนะใช่พอแพรสอนเราทีนึงสอนสักครั้งที่สองสอนให้เราแบบเข้าใจยิ่งขึ้นแบบขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยให้มันล้านแพรก็มาเออช่วย ดีขึ้นค่ะ
ได้ยังกดอะไรแล้ว ส่วนมิกิเอ่อการจำท่า ยังไม่ได้แบบว่าเร็วขนาดนั้นได้เพราะว่าวันเนี้ยพูดตามตรงคือซ้อมเร็วมาก
มีแบบล็อกท่าอาจจะแบบมีตรงนี้ต้องผ่อนนะตรงนี้ต้องแข็งแรงแบบเรื่อง dynamic อะไรเงี้ยค่ะ
ปุ่มปุ่มเฮ้เฮ้แอนและปุ่ม จ้าจ้าจ้า
ไอ้ที่ต้องตาตาตาใช่ปะอันเนี้ย
สวัสดีจ้า ขอดูหน่อยได้ไหมซ้อมหนึ่งไหนแล้ว เต้นให้ดูหนึ่งทีพี่ขอดูหน่อย แบบ
อันนี้พี่บอมเข้ามาใช่ไหม แบบ มาทำไมนี่
ตกใจค่ะไม่คิดว่าพี่เขาจะมา <laughs> ก็แบบตื่นเต้นค่ะเพราะว่าต้องโชว์ให้พี่เขาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเห็นพี่บอมหนูรู้สึกว่าอุ๊ยก็ดีนะคะเผื่อแบบเขาจะได้แบบเห็นภาพรวมอะไรอย่างนี้เราจะได้แบบเอากลับไปปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างโชว์แบบ perform แล้วเพลงนี้ชอบไหมสนุกไหม ชอบโอเค เอ่อถ้าที่พี่ดูเมื่อกี้พี่รู้สึกว่าการสตาร์ทของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเครื่องมาติดเอาตอนช่วงท้ายอะ ต้องไปเซตก่อนว่าภาพเปิดแรกอะ อยากให้คนดูอะรู้สึกไงกับหกคนนี้ตาที่ส่งไปอะทุกคนแบบเท่ากันยัง พี่พูดถึงบิวก่อนบิวดีขึ้น หมายถึงว่าดูแบบตามเพื่อนทันและเริ่มแบบไปกับเพื่อนทันแต่ข้อเสียคือ บิวต้องต้องฮึดมากกว่านี้อีกทุกคนอ่ะกำลังแปดบิวมาหก ถ้าทุกคนสิบบิวจะเป็นเจ็ดอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะเห็นชัดกับการสะบัดมือที่มันไม่แบบสะบัด ทิ้งหรือมันจะต้องล็อกหรือมันยังไงอะไรเงี้ยบิวอาจจะต้องต้องไปทำความเข้าใจเรื่องร่างกายเพิ่ม
คือตอนนั้นอะเราเพิ่งซ้อมหนักกันไม่ใช่ซ้อมหนักคือเขาเรียกซ้อมแบบใส่เต็มแรงไปแล้วรอบหนึ่งค่ะแล้วพี่บอมก็ขึ้นมาพอดีพี่บอมอ่าเดี๋ยวโชว์ให้พี่ดูอีกรอบนึงนะอ๋อ ได้เลยพอพี่บอมมาดูก็เต้นผิดเลย <laughs> ทั้งที่ซ้อมมาตลอดเต้นถูกพอพี่บอมดูเต้นผิด
ส่วนแพลวพี่ว่า แพลวเต้นแข็งแรงอ่ะอันนี้ไม่พี่พี่ไม่ติดแต่อย่าลืมการแสดงออกทางสีหน้า คือตอนนี้พี่กำลังคิดพี่กำลังคิดภาพภาพแพลวอ่ะมันคือผู้หญิงเท่คนหนึ่งนะแต่วันนี้โจทย์มันคือ fierce อ่ะ พี่คิดว่าแพลวต้องแบบโชว์ความ fierce ออกมาอีก ระวังว่ามันจะกลายเป็นว่าแพลวเต้นเก่งนะแต่ไม่จำแพลวนะ
หนู fail ค่ะเพราะว่าคือหนูพยายามมากขึ้นมากๆกับแบบ feeling แต่พอพี่พี่บอมคอมเมนต์ว่าเออมันยังไม่พออีกหนูก็แบบ เฮ้ยทำไมเรายังพยายามไม่พออีกเหรอวะอะไรอย่างนี้ ก็แบบหนูก็เลยจะไปพยายามมากขึ้นอีกค่ะ พอหนูได้ยินอย่างนั้นหนูก็คือแบบให้น้องเกรซช่วยเพราะว่าน้องเกรซก็คือแบบก็ feeling ดีค่ะใช่
เราไปเลยเออเออ lip sync ไปเลยใช่ เพราะว่าการ lip sync มันทำให้เรามี feel ขึ้นเหมือนเราเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรา feel ศิลปิน
Baby
เออ yeah ใช่
ส่วนเกื้อ คือเกื้อพี่เห็นว่า ก็เป็น lead ของน้องๆใช่ไหมช่วยเก็บท่าน้องๆอ่ะแต่เกื้ออย่าลืมอย่างหนึ่ง เกื้อต้องมากกว่าเกื้ออาจจะกังวลว่าเฮ้ยน้องจะตรงบล็อกเปล่าน้องจะจะลืมว่าตัวเองก็ยัง perform อยู่ เราก็ต้องเซตว่าตอนนี้เรากับน้องอ่ะ น้องมันผิดก็ว่ากันไปแต่ว่าเราอ่ะเท่ากับน้องๆอย่าง
ก็มีหลายจุดที่แบบเราไม่ทันได้สังเกตจริงๆใช่หนูก็เลยแบบว่า อ๋อเออได้อะไรใหม่ๆเข้ามาว่าแบบโอเคเราต้องปรับตรงไหนตรงไหนตรงไหนเพราะไม่งั้นอ่ะหนูต้องเต้นด้วยดูน้องด้วยแบบแสดงสีหน้าด้วยมันแบบมันยากมันควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยถือว่า จะได้เอาไปปรับปรุง
แล้วก็มิกิ พี่ดูมิกิแล้วจะ fierce ไหมหรือจะสดใสหรือจะอะไรอะไรเงี้ยพี่ไม่รู้ว่าพะวงอะไรหรือเปล่าเรื่องสีหน้าของมิกิก็คือเห็นว่าพยายามแล้วนะเห็นว่าแบบออกมาแล้วนะไม่ได้ว่าไม่เห็นนะแต่แค่ว่าอยากให้มันเสถียรอะอยากให้มันแบบถึงกราฟมันพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นตลอด
พี่บอมคอมเมนต์ว่าหนูก็ พยายาม eye contact มากขึ้นแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงมันตอนที่อาจจะยัง ไปได้อีกค่ะซึ่งหนูก็รู้ปัญหาของหนูแล้วว่า จุดนั้นมันคือตอนที่หนูกำลังเปลี่ยน blocking ค่ะก็คือเราสามารถเล่นได้อีก
ส่วนมุกิพี่ว่าจริงๆโจทย์เพลงนี้มุกิน่าจะเป็นคนที่แบบว่า ดูตีความกับเพลงได้แหละหมายถึงว่าดูเข้ากับตัวเองแต่เหมือนกันอย่าอย่าลืมว่า เราอ่ะอาจจะต้อง balance ทุกอย่างให้มันเท่ากันคือไม่ได้บอกว่ามุกิเกินไปหรือน้อยลงนะแต่ตอนนี้กำลังบอกว่าทำไงให้ให้ให้เรา balance แล้วมันพอดีกับเพื่อนพี่อยากฝากให้ทุกคนแบบลอง จูนกันดีๆเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
หนูได้รับ feedback มาว่าหนู แบบดูโดดกว่าเพื่อนค่ะแล้ว มันทำให้มันภาพรวมของทีมมันไม่ดีหนูก็เลยแบบเครียดมากๆค่ะคือหนูกลัวว่ามันจะไม่เป็นทีมเวิร์คค่ะความรู้สึกตอนนั้น
พอเห็นพี่มุกิใช่ไหมก็แบบเศร้าเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ เป็นห่วงเขาอะค่ะแบบเขาก็แบบน่ารักอะ <laughs> แบบ feel แบบไม่อยากเด่นกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจความรู้สึกค่ะ
มันไม่ชอบ พี่มุกก็แบบ มาด้วยกันอยู่แล้วก็แบบใช่ใช่ใช่
เนาะ
รอบนี้คนดูจะได้ความซุกซนขี้เล่น แล้วก็ความเท่ระเบิดระเบ้อของเราค่ะ
พวกหนูคือเก็บท่ากันแน่นมาก feeling ก็คือบิวกันสุดๆแล้ว
ทีมท่าทองซาว ระวัง not bad จะไปขยุมนะคะ ขยุมขยุมขยุม
ระวังไว้ให้ดี เจอกันฮะ
ชอบมาทักว่าเป็นไงทำไรอยู่ครับ อยากไปไหนจะเมื่อไรจะก็มารับ ก็จริงนะ เอาจริง ๆ ก็ดีอยู่นะ ก็โอเคแต่พอก่อน Let it go let it go ไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าฉันแค่ไม่ชัวร์ Let it go let it go เดี๋ยวจะเกินเลยแต่จะคิดก็เชิญเลย Woo ก็ดีที่เธอเอาใจใส่มีเธอไว้อย่าปรึกษา ขอบคุณทุกเรื่องที่เล่ามาแค่มันไม่พอนะ มันจะเกินไป Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอดีเกินไป ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอดีเกินไป ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวขยับขึ้นมาข้างหน้าเลยฮะ ไม่เสียชื่อตัวแม่ตัวมารดาจริง ๆ เก่งมากเลยนะ จริง ๆ นี้ถ้าเต็มเพลงนะสตูพังแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ใส่เต็มมากนะครับผมเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์จากคุณแม่ตัวมารดาฝั่ง choreographer กันบ้างดีกว่านะครับผมพี่แบมครับ
Not bad
อ๋อหมายถึงชื่อเพลง
อ๋อ ชมจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ โอเค ภาพรวมค่อนข้าง ว้าว หมายถึงว่าตั้งแต่เปิดมาเพื่อนรู้สึกถึงความ มีพลัง ความทีมเวิร์กที่ดี ขอชมภาพรวมก่อนว่าพี่รู้สึกว่าเหมือนกันพี่รู้สึกว่าพวกหนูเต้นดีขึ้น โดยเฉพาะบิว คือการที่พี่อ้ำสามารถดูได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าแบบใครแบบแปลกออกมา นั่นคือหนูเต้นเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะ ใช่เพราะตอนแรกคือหนูแบบ ไม่ได้อะแต่ว่ามันก็จะมีแบบช่วงท้ายนิดนึงอะที่มันจะแบบอุ๊ยมันอีกนิดเดียวมันจะพร้อมแล้วลูกเอ้ยอย่างเงี้ยการใช้กล้ามเนื้อของหนูอะมันอาจจะยังแข็งแรงไม่เท่าเพื่อนใช่แต่ว่า skill หนูมันเริ่ม level up ขึ้นมาเรื่อยๆแหละ
เฮ้ยมันอย่างนี้สิเออจุดไฟติดแล้วก็เผาเผาเพลิงเลย
คนที่ป๊อปออกมาวันนี้พี่อ้อมอยากชมแพลวคือครั้งที่แล้วอ่ะพี่อ้อมชมว่าหนูเต้นเก่ง แต่ว่ารอบนี้แพลวป๊อปออกมาอาจจะเพราะว่าเป็นแบบ dance อย่างเดียวด้วยมันเข้าทางหนูแบบมาสิจ้าอย่างเงี้ยเลยอ่ะติดอย่างเดียวคือวีมันมีแบบต้องแลบลิ้นแบบ อย่างเงี้ยเหรอคือทุกคนทำหมดเลยหนูรู้ตัวปะ แบบทุกคนจะต้องมีซีนแบบเนี้ย อย่างเงี้ย หนึ่งทีอ่ะจริงเหรอ อ๋อหรือมันเป็นความแซ่บที่ออกมาโดยเฉพาะบุคคลจริงทุกคนทำเกือบหมดเลยตอนแรกอุ้ยอุ้ยแพ้โอ้ยเกสเอาเอาเอาทำหมดเลยนี่ว่าอาจจะเพราะว่าหนู กำหนด direction ตรงกันอาจจะเข้าใจภาพตรงกันพี่ก็เลยรู้สึกว่าภาพโชว์ค่อนข้างแข็งแรงแต่ว่าถ้าให้เพิ่มก็คือจริงๆแล้วรู้สึกว่ารายบุคคลสามารถเพิ่ม skill การเต้นได้มากกว่านั้น คือบิวเต้นดีขึ้นแต่ว่าพอแพรมันเต้นดีเป็นดีอ่ะมันก็ยังไม่เท่ากันแต่ถือว่าพวกหนูเก่ง ที่หมายถึงว่า skill แต่ละคนไม่เท่ากันแต่หนูสามารถ balance โชว์ให้มันแบบ โอเคได้ ขอชมได้ป่าวว่ามุกกี้ทำไมวันนี้สวยขนาดนี้ <laughs> เออแต่ว่ารู้สึกว่าทุกคนแบบออร่าเริ่มมาแล้วลูกอาจจะโดยเฉพาะแบบ concept เนี้ยที่หนูได้มันเข้าทางถึงแม้แบบน้องเกรซจะแบบ สิบสี่แต่ว่า พี่เห็นถึงความแบบใจสู้ของหนูเวลาอยู่ท่ามกลางพี่ๆเขาอะเออแต่มันได้อีกนะ อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือมิกกี้ วันนี้พี่เห็นมิกกี้แล้ว มันมันมาแล้วลูกเออพี่ถึงบอกว่า concept มันมันได้ ก็ก็ดีขึ้นแต่พี่ว่าเอาจริงทุกคนสามารถพัฒนา skill เต้นได้มากกว่านั้น ใช่หมายถึงเรื่องการจัดระเบียบร่างกายใดๆเพราะว่าตอนเปิดอะที่มันว้าวส่วนหนึ่งอะเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเป็น silhouette แล้วมันเห็นเห็น detail การเต้นที่ค่อนข้างชัดคือมันมี energy ที่ดีหนูเคลียร์กันมาแบบแข็งแรงอะแต่ พอความเป็น silhouette นั้นอะมันเป็นดาบสองคมคือมันก็เลยเห็นว่าอ๋อคนนี้ยังจัดระเบียบร่างกายไม่ได้ดีนะคนนี้ยังใช้กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงนะอะไรเงี้ยมันคือจุดที่ต้องพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆลูกอืมแต่ว่าโดยรวมค่อนข้างดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณคุณพี่แบมนะฮะผมพี่บอมครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมนี้ คือพี่ชอบมากคือพี่ชอบมาก คือพี่ชอบมาก พี่ชอบมากเพราะว่า ตั้งแต่เปิดอ่ะมันแบบ มันทำให้พี่แบบอยากดูแบบจนจบโชว์เลยอ่ะ มันเหมือนมันเผ็ดมันเปิดแล้วแบบโอ้เผ็ดไฟลุกตั้งแต่แบบเปิดเลยอย่างเงี้ยแล้วมันเลยทำให้โชว์นี้มันยิ่งดูยิ่งสนุกอ่ะบอกบอกไม่ถูกความรู้สึกพี่เป็นแบบนี้นะด้วยความที่พี่รู้สึกว่าทั้งทีมอ่ะมันไม่ได้แบบใครหายใครจมใครเด่นใคร drop มันดูแบบหันไปไหนก็สนุกเอ้ยคนนี้ก็สนุกคนนี้ก็สนุกสนุกสนุกหมดเลยแล้วมันมัน มันทำให้พี่อยากดูจนจบจริงๆอ่ะอันนี้วันนี้ชมเลยนะ เก่งมากๆวันนี้ คนแรกที่พี่อยากชมแบบมากๆก็คือมิกินะครับคือด้วยความที่ตอนเปิดอะมิกิอยู่ตรงกลาง แล้วพอเพลงขึ้นอะมิกิเหมือนแสดงสีหน้าอะไรสักอย่างออกมาแล้วมันแบบพี่ว้าวมากไม่คิดว่ามิกิจะทำได้ขนาดนี้มัน fierce หรือมันเผ็ดอะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วมันแบบโหแล้วพอทุกคนมันแยก blocking ออกมาใช่ไหมพลังของมิกิเองอะมันไม่หายไปเลยคือพี่เคยบอกมิกิตอนซ้อมใช่ป่ะว่าอยากให้มิกิเหมือนแบบคง energy ของมิกิให้มัน balance ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยวันนี้มันกลายเป็นว่าเปิดมาคือแรงแล้วแรงไปอีกเรื่อยๆเลยอะ เออวันนี้พี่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 ชอบมากชอบมิกิมากจริงๆรู้สึกว่าแบบคือเราอ่ะถูกมองว่าเป็นแบบสายร้องเพลง main ร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้พอเต้นอ่ะมัน พี่ละสายตาไม่ได้ เก่งมากวันนี้เก่งมาก
พอตอนพี่บอมชมใช่ไหมคะ หนูก็ยิ่งตื้นตันใจไปใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราได้ทำสุดกำลังแล้วก็เต็มที่ของเราที่สุดไปอะค่ะ แล้วผลลัพธ์มันออกมาแบบนี้หนูรู้สึกว่าแบบ complete มากเลยค่ะ
คนที่สอง ที่พี่อยากชมก็คือมุกิ พี่เคยพูดกับมุกิว่ามุกิระวังนะตัวเองอาจจะนู่นนี่นั่นกับเพื่อนพี่จะบอกว่าอย่าเอาคำพูดเนี้ยไปล็อกตัวเองนะ อย่าคิดว่าสิ่งที่พี่พูดมันคือการที่ทำให้หนู drop ศักยภาพตัวเองนะมันไม่ใช่นะครับ พี่จะบอกว่าวันนี้ ไม่ว่าหนูจะ perform อะไรอย่างแรกที่หนูต้องรู้คือเราทำได้ วันนี้พี่ที่พี่ชอบมุกิเพราะวันนี้ มุกิทำมาได้เต็มที่ และเพื่อนๆก็เต็มที่มันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูเต็มที่เท่ากันเข้าใจไหม วันนี้พี่เลยชมเพราะพี่รู้สึกว่ามุกิก็ยังเป็นมุกิ ที่น่าดูเหมือนเดิม ดังนั้นจงเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ดีแล้วและรักษาความเก่งเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับนะอย่าท้อนะ
หนูแบบดีใจมากเลยค่ะที่พี่ชอบแบบหนู ทุ่มมันทุ่มเทกับมันจริงๆขอบคุณที่พี่เห็นค่ะ
แพรว วันนี้แพรวก็ด้วยความที่เป็น main เต้นอะแล้วมันเป็นเต้นที่ทุกทีเราจะคิดว่าแพรวคือคนเท่แต่วันนี้พอมันต้องต้อง fierce ต้องขี้เล่นต้องเผ็ดอะไรสักอย่างเนี่ย เอ้ย แพรวก็ทำได้ว่ะแบบทำได้แบบ ดูแบบหนูเป็นสาวแล้วหนูเผ็ดแล้วหนูดูพร้อมเผ็ดแล้วจากวันซ้อมวันนั้นกับวันนี้รู้สึกว่า เอาออกมาได้ได้ได้ดีอ่ะเออแล้วพี่คนดูเนาะพี่เป็นฐานะคนดูมาดู girl group กลุ่มเนี้ยเออไอ้แพรวเจ๋งอ่ะเนี่ยรู้สึกอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเออน้องคนนี้น่าดูมากสนุกมากวันนี้เยี่ยม คนต่อมา ก็คือเกรซ จากเด็กน้อยในวันนั้น สู่เด็กแซบในวันนี้ คือ อย่างที่ครูแบมบอกอ่ะมันเกรซมันมีความแบบสู้อ่ะต้องเห็นฉันโชว์นี้ต้องมีฉันอยู่ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนอ่ะเกรซก็ทำได้ดีพี่พี่พี่ชอบนะครับวันนี้รู้สึกว่าเก่งมาก วันนี้เกื้อหนุนพี่ใหญ่ของทีมเนาะเป็นแบบว่าพี่ใหญ่คอยดูแลน้องๆพี่เคยบอกว่าระวังนะเกื้อหนุนนะจะมัวแต่พะวงสอนน้องแล้วจะลืมตัวเองว่าตัวเองก็แข่งอยู่นะไปโฟกัสน้องอะไรเงี้ยวันนี้เกื้อหนุนทำได้ดีนะพี่รู้สึกว่าเกื้อหนุนก็ยังคงเป็น energy ที่ไปกับน้องๆแต่อยากให้เกื้อหนุนนะผลักมันออกมาอีกพี่คิดว่ามันได้อีกอ่ะไม่รู้สิรู้สึกว่ามันยังได้มากกว่านี้อีกแต่ว่าวันนี้มาถูกทางละ เก่งมาก คนสุดท้ายเขาคนนี้คุณบิว คือบิวอ่ะจะบอกว่าด้วยความที่บิวก็พัฒนาการจาก อี พี แรกมาถึง อี พี นี้เนาะ คือบิวอ่ะเป็นคนที่ วันที่มาครั้งแรก mission แรกก็คือช้ากว่าทุกอย่างวันนี้ถ้าเทียบกับตัวบิวเองอ่ะพี่รู้สึกว่าบิวก้าวทันตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว เก่งขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันแต่ ก็ยังอยากให้เก่งเท่ากับเพื่อนๆได้มากกว่านี้นึกออกไหมครับโดยรวมวันนี้ทีม Not Bad เป็นทีมที่ ทำให้พี่ประทับใจมาก น่าดูมากแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทั้งหกคนนะครับ
เย้ขอบคุณนะครับผมท่านสุดท้ายฮะ
พอพอเปรียบเทียบสองโชว์ใช่ไหมครับมันจะเปรียบจากเพลง คือเพลงเนี้ย เป็นเพลงที่ performance อยู่แล้ว ถ้าเทียบกับท่าทองสาว เพลงเนี้ยมันต้องเดือด คือหมายถึงว่าพอมันพอมันขึ้นดนตรีมาพอมันเสื้อผ้ามาทุกอย่างมาปุ๊บมันไม่มีคำว่าแบบไม่เดือดมันต้องเดือดเท่านั้นอะไรเงี้ยเพลงเนี้ยมันคือ ชู skill เต้นและโชว์ ตัวเองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดความคาดหวัง อยู่แล้วสำหรับพี่ แต่พอเปิดออกมาพี่รู้สึกว่าเออโอเค มันเปิดหัวออกมาแล้วมัน capture มันดึงซึ่งโดยรวมแล้วพี่รู้สึกว่า ทีมเวิร์กเราดีมากครับก็ก็คือเราเราเราทำหน้าที่ของเราได้ดีในทุกๆ part ที่ทุกคนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ อันนี้ต้องให้ทุกคนก่อนเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ โดยรวมแล้วมันเลยดูแข็งแรง ทีนี้ถ้ามาคุยเรื่องแต่ละคน individually เนี่ยเกื้อหนุน นะครับเราเจอกันบ่อยแล้วนะครับแล้วก็ พี่ก็ยังจะพูดเรื่องเดิมกับที่พี่เคยพูดกับเราเหมือนที่ พี่บอกพูดเลย ไม่จำเป็นต้องนิสัยเหมือนชื่อก็ได้ไง นึกออกปะ คือมึงเอาตัวเองบ้างก็ได้ไงมึงไม่จำเป็นต้องนิสัยเหมือนชื่อก็ได้ไง พี่แค่อยากให้เราโฟกัสตัวเอง ได้แล้ว ได้แล้ว ไม่งั้นมันจะไม่ทัน
ก็ตอนที่พี่พี่ชินพูดใช่ปะก็คือแบบ จริงหนูเคยเจอกับพี่ชินมาแล้วแล้วก็แบบ เขาก็คอยแบบบอกเรื่องเดิมๆใช่ซึ่งมันก็เป็นแบบที่เขาพูดมันคือเรื่องเดิมๆที่แบบ เกื้อ เกื้อแก้ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยแบบ เกื้อก็พยายามแล้วนะพยายามแบบว่า พยายาม เหมือน ทำของตัวเองให้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าผลมันออกมาคือเหมือนเรา support ทุกคนจนแบบลืมไปว่าตัวเองยังแบบไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็เกื้อก็จะพยายาม จะต้องพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
สิ่งที่พี่คาดหวังกับเกื้อหนุน ในโชว์ต่อไปซึ่งพี่จะตามดูต่อนะ คือเลิกคิดถึงคนอื่นแค่นั้น แค่นั้นเลย มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว เขาได้มาจากตัวเขา เราได้มาจากตัวเรา การที่เราโฟกัสตัวเอง มันคือการที่ทำให้คนอื่นเขาเห็น และนั่นคือการเป็นครูที่ดีที่สุด นะครับ แค่นั้นเลย คนที่สองนะครับแพรว อิวเป็นคนที่มี skill เต้นอยู่แล้ว มันมันถูกพิสูจน์มาจากเวทีอื่นแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำมาเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติเรารู้ว่าคนนี้เต้นเก่ง เราจะดูคนนี้ไม่เหมือนกับคนที่เรารู้ว่าเต้นไม่เก่ง เพราะเราจะดูว่าเราจะต้องพัฒนาเพิ่มตรงไหนจากจุดที่เรายืนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพี่มองในมุมมุมของการเต้นพี่รู้สึกว่า มันดีครับ แต่พี่รู้สึกว่าเรา ได้อีก เยอะ เราอย่าไปลด พลังตัวเองหรือ skill หรือความบ้าของตัวเองลง เพียงแต่ว่า คนอื่น ไม่บ้าเท่าเรา เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ you ใส่ energy สุดมันส่ง energy ให้คนอื่นโดยที่ you ไม่รู้ตัว เลย มันจะไปเองเชื่อพี่เถอะ เมื่อไหร่ที่เรา energy ระดับสองร้อยอ่ะคนอื่นที่มันอยู่แค่ร้อยอ่ะมันจะต้องทำให้ตัวเองขึ้นมาให้ถึงเรานั่นคือหน้าที่เขาไม่ใช่หน้าที่เราที่เราจะต้องลดลงไป แค่นั้นเองนะครับอ่าโอเค บิล เราเป็นคนที่ energy ดีมากอยู่แล้วครับและนั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้ lift up ทุกอย่าง ซึ่ง หนูมีความกระเทยสูง เป็นเรื่องดี เพราะว่ามันมีความไม่แคร์มันมีความ fierce มันมีความสนุก มันมีความแบบ นึกออกปะซึ่ง มันทำให้โชว์มันมี positive energy มากกว่าแค่แซบและเซ็กซี่ มันทำให้แบบโชว์มันมีอะไรอีกมิติหนึ่งขึ้นมา ทีนี้เรื่อง skill การเต้นโอเคเราเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน เราไม่เคยเห็น แต่จากที่ได้ยิน กรรมการทั้งสองท่านพูดว่าแบบเรามาจากแบบไม่ไม่ได้เต้นไม่ได้ perform เลย วันนี้พี่ไม่รู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้น นั่นเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดี มันแปลว่าอย่างที่ พี่บอมพูดเลยว่า เฮ้ยเรากำลังก้าวพัฒนานะ วันที่เริ่มไม่เป็นไม่เป็นไรเว้ย แต่วันหลังจากเนี้ย ถ้าเราเป็นอ่ะมันแปลว่าเราเดินเร็วแล้วไง แค่นั้นเอง ดีมากครับบิวครับ โอเค มุกิ ยูเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วครับ perform แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว ทีนี้เรื่องเต้นเรื่องอะไร ก็ในระดับที่แบบดี แล้วก็พอเราเริ่มเข้าวัยเนี่ยเราจะเข้าใจ element บางสิ่งบางอย่างที่น้องๆเขาอาจจะไม่เข้าใจในมิติของการแบบสีหน้าสีตาหรือความเซ็กซี่ความอะไรพวกนี้มันเพราะฉะนั้นเรามีตรงนี้เนี่ยทีเนี้ย พยายามที่จะ ไม่ต้อง พยายาม ลดความพยายามลงแล้วให้ตรงนั้นนะเป็นตัว drive เรามากกว่าที่จะ พยายามเป็นนะ มุกิ and now มิกิโอเค วันนี้เรารู้สึกว่าเรา เป็นคนที่สำหรับพี่นะ ใส่สุดที่สุด ในมุมของความพยายามที่จะทำให้มันได้ สำหรับพี่นะแล้วพี่รู้สึกว่าพี่เห็นตรงนั้น เพราะว่า skill การเต้นเราอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เทียบเท่ากับหลายๆคนแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เห็นคือ เราพยายามที่จะทำมันให้ได้เทียบเท่า ซึ่ง มันเป็น energy ที่ดีมากๆครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ศิลปินทุกคนควรมี อยากจะให้ทำต่อไปนะครับ เยี่ยม น้องเล็กน้องเกรซ พี่รู้สึกว่าวันนี้ในโชว์นี้พี่ชอบเกรซสุด ถ้าถ้าส่วนตัวพี่นะ ส่วนตัวพี่ เพราะว่า พี่ไม่ได้รู้สึกว่าความเซ็กซี่หรือความ fierce หรือความอะไรพวกนี้ มันจะต้องไปที่ความ เซ็กซี่ในมุมของแบบสายตา แต่ความ fierce หรือความเหมาะกับเพลงอ่ะ มันเป็นรายบุคคล และด้วยเสื้อผ้าด้วย look เราด้วย character เรามั้งวันนี้พี่เลยรู้สึกว่าแบบ เพลงนี้มันเป็นของเราได้ energy ดีมากและแรงไม่มีตกเลย ตั้งแต่แรกยันจบแล้วพี่รู้สึกว่าเอ้ยเออใส่สุดมากเลยว่ะเห็นความพยายามเหมือนที่ครูแบมพูดว่าแบบมันเป็นความพยายามที่จะแบบฉันจะทำมันให้ได้แล้วฉันจะแบบกูจะไม่ยอมอ่ะแค่นี้เลยครับ หมดแล้วครับ
ก็รู้สึกแบบดีใจค่ะ แล้วก็แบบภูมิใจแล้วก็เหมือนมีแรงฮึดขึ้นมาอีกค่ะ เพราะว่ามันคุ้มค่ากับที่ตัวเองซ้อมมาหนักมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กันด้วยนะครับ